ใครดูคลิปนี้รับส่วนลดไปทันที 90,000 บาท เหลือ 435,000 บาท และเจ้าตัวนี้มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย สำหรับ Nissan X-Trail คันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปเนี่ยฮะจะมีกล้อง360องศาใต้กระจกเนาะแล้วก็โลโก้ไฮบริดแน่นอนนะว่าเป็นไฮบริดเปิดประตูมาถึงนี่ปั๊บจะพบกับเบาะไฟฟ้าสีเบจก่อนเลยนะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้จะคุมโทนทั้งคันด้วยสีเบจนะฮะทำให้ดูห้องโดยสารกว้างขึ้นแล้วผมแล้วก็สะดวกสบายตานะครับในการนั่งโดยสารเนาะ
ประตูเปิดไฟฟ้า
อ่ะ เอานี่ก่อนเลยออปชันพิเศษเสริมๆมาเลยนะครับผมสำหรับสายช้อปปิ้งแล้วกันแตะง่ายครับแค่แตะก็คือเป็นประตูหลังไฟฟ้าได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งการเปิดและการปิดนะฮะอย่างที่บอกนะฮะสำหรับเจ้าไฮบริดเนี่ยทุกอย่างก็จะมีสีฟ้าแซมๆในตัวของโครเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าลิ้นหน้าสเกิร์ตด้านหลังนะครับผมโชว์รูมเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นยางโยโกฮาม่าให้เนาะเป็นปี 2023 เลยนะฮะเบิกใหม่ก็อยู่ประมาณ 35,000เนาะเราก็แถมให้ฟรีเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะก็สำหรับเจ้า Nissan X-Trail 2.0e Hybrid ปี 2017 คันนี้นะครับผมอย่างที่บอกนะครับราคาเจ้าตัวเนี้ย 525,000 บาท แต่ถ้าใครดูคลิปนี้ใน TikTok เป็นลูกเพจ PPK เข้ามาก็แคปมาเลย เอาส่วนลดไปทันที 90,000 บาท เหลือราคาแค่
435,000 บาทค่ะ
โอ้โห 435,000 บาท หายไป 90,000 ฟรีๆนะครับผมผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
7,000 กว่าบาทเองค่ะ
โอ้โห ผ่อนสบายนะฮะ กันแดดกันลมกันฝนประหยัดไฟฟ้านะฮะ ประหยัดน้ำมันนะครับ ได้ไฮบริดนะครับผม
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้ต้องการรถประหยัดน้ำมันค่ะ
ถูกต้อง ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เซลเอกับเซลหนึ่งก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ